สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เรามาทำยำกรอบๆอร่อยๆด้วยกันนะคะ ยำสามกรอบอร่อยๆค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทอดกุ้งก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อหรือในกระทะนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ทอดกุ้งนะคะ จนให้เหลืองกรอบนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ไฟกลางเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ กุ้งของเราก็ดูเหลืองกรอบแล้วค่ะ บัวใช้เวลาทั้งหมดที่ทอดกุ้งนะคะ 7 นาทีค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักกุ้งออกใส่จานเลยค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็มาตกแต่งจัดผักใส่จานเลยนะคะ ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หนังหมูที่ทอดกรอบหรือแคบหมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ปลากรอบลงไปนะคะ ปลากรอบอันนี้นะคะ บัวซื้อสำเร็จมาค่ะ บัวใช้ปลากรอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่กุ้งลงไปค่ะ พอเราใส่กุ้งลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็ราดน้ำซอสลงไปเลยค่ะ น้ำสลัดนะคะ ราดลงไปให้หมดเลยนะคะ พอเราราดน้ำยำหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่ายำสามกรอบของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ยำสามกรอบของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สีสันสวยงามและอร่อยด้วยค่ะ รสชาตินะคะจะออกเผ็ดนิดนึงค่ะ แล้วก็หวานเปรี้ยวค่ะ เพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้กันดูนะคะ เพื่อนๆทำเสร็จแล้วเพื่อนๆจะชอบแน่นอนค่ะ สูตรนี้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยเหมือนร้านอาหารเลยนะคะ ยำสามกรอบนะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ และอร่อยด้วยนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ